สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเที่ยว จังหวัดพิษณุโลกนะครับ อำเภอเนินมะปรางนะอยู่ใกล้เขาคาเฟ่ นี่ก็จะพามาดูบรรยากาศรอบๆ วันนี้ก็มาบรรยากาศค่อนข้างจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับแต่ว่าก็ไม่ตกนะครับมีบ้างปล่อยๆนะครับ บรรยากาศก็ค่อนข้างเย็นสบายมีลมตลอดนะครับเมื่อวาน ที่มาถึงก็ มีลมนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แรงอะไรมากมายเย็นสบาย นี่นะครับ วันนี้โชคดีมากๆเลยครับ ที่พักเขาก็ราคา ห้อง2 คน 1,200นะครับเสริมที่ได้2ที่ที่ละ200 บาทนะครับราคาเบามากแล้วก็แลกกับบรรยากาศ แล้วก็ตอนเช้าเขาก็จะมีมื้อเช้าไว้ด้วยนะครับ นี่ฮะ
เห็นพ่อใส่กางเกงมาปะ
โอ้เดี๋ยวแจ็คมันกินแบบนั้น
ฮะเห็นพ่อใส่กางเกงมาปะ
เดี๋ยวตุ้ยบอกว่า
มุมนี้มันสวยแหละ
ไหน
มองเหมือนกันนะ ถ่ายแนวนอนนะ
นี่เขาบอกว่ามุมนี้สวยนะครับกลางคืนเขาก็จะมีดนตรีสดเล่นให้เราฟังนะครับบรรยากาศดีมากกลางคืนนะจะบอกมาก่อน แต่ว่าแนะนำให้มาสักช่วงประมาณ6 โมงก่อนมืดนะครับเพราะว่าจะได้ถ่ายเห็นวิวเป็นเขาด้านหลังนี้นะครับ เขาก็จะเป็นแลนด์มาร์ค ของเขาเลยนะครับนี่กลางคืนก็จะมีเวทีตรงนี้ อย่างเมื่อคืนนี้ผมก็จะนั่งโต๊ะนี้นะครับจองไว้โต๊ะแรก ก็จะบรรยากาศดีนะครับนี่ จุดถ่ายรูปก็มีเยอะนะครับหลายมุมมากๆนะครับดอกไม้ก็สวยนะครับ นี่ครับ ชื่อที่พักคืออยู่ใกล้เขาบ้านมุงเนินมะปรางพิษณุโลกนะครับ นี่แล้วเขาก็จะมีนี่ทางขึ้นไปสำหรับเด็กๆนะครับก็ระวังนิดนึงขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนได้ก็ เพิ่มองศาในการถ่ายรูปไปอีกนะครับก็จะมีนี่นะครับสำหรับของเด็กเล่นนะฮะ แล้วก็จะมีม้านั่งเห็นไหม เล่นสำหรับเด็กนะครับ ก็จะมีที่นั่งริมระเบียงอย่างนี้เลยนี่ เห็นไหมถ่ายรูปได้หลายมุมมากๆ อันนี้ของเล่นเด็กนะครับ แล้วก็สำหรับจุดนี้ก็จะมีสไลเดอร์นะฮะสำหรับน้องๆนะครับที่ขึ้นไปแล้วก็สไลด์ลงมาแต่ก็ระวังนิดนึงนะครับอยู่ในความดูแลผู้ปกครองนะครับ มีจุดถ่ายรูปเยอะมากๆ นี่ก็เป็นจุดถ่ายรูปหนึ่งจุดนะครับ วันนี้เรามาบรรยากาศแบบเห็นไหมดูบรรยากาศมีหมอกนิดนึง อากาศเย็นสบายนะครับ มีลมตลอดไม่ร้อนนะครับ เมื่อวานมาตอนที่มีแดดก็ไม่ร้อนนะครับ แต่มีลมเรื่อยๆนะฮะ เห็นไหมนี่เราก็ถ่าย ดูลมเห็นไหม บรรยากาศสบายกลางคืนคนจะเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่า มาทานอาหารนะครับ ก็จะมีหมูกระทะให้นะครับจะบอกว่าค่าที่พักเนี่ย 1,200 ถึง 1,300 โดยประมาณนะครับ แต่ว่าผมอยู่บ้านแฝดนะครับ บ้านแฝดก็พักได้6ท่านหลังละ 3,000 บาทนะครับ แล้วก็มีอาหารเย็นคือชุดหมูกระทะนะครับ แล้วก็ตอนเช้าก็จะมีพวกข้าวผัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ รับรองว่า ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ แนะนำให้จองได้นะครับ เข้าในเพจอยู่ใกล้เขานะครับ ทีมใน TikTok ก็เจอเลยนะครับ อยู่ใกล้เขาเนินมะปรางพิษณุโลกนะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตไปทานอาหารเช้าก่อนนะครับ เพราะว่าหิวแล้ว บ๊ายบายทุกคนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ นี่ เราก็นั่งกันอยู่ตรงนี้เลย นี่ชมวิวบรรยากาศด้วยนะครับ